สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธิ์ พรหมฟัง นักศึกษาแผนกอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลล้านนาภาคพยัพเชียงใหม่ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ โครงงานคือเครื่องวัดระดับเสียงนะครับ ครับ เราไปดูการทำงานจริงของเครื่องกันเลยครับ ครับ ก่อนจะไปดูการทำงานของเครื่องนะครับ เรามาดูส่วนประกอบของกล่องกันก่อนนะครับ บนหน้ากล่องนะครับ ก็จะมีที่แสดงผลที่ออกมาเป็นตัวเลข มีหน่วยเป็นเดซิเบลนะครับ เป็น เซเว่น segment นะครับ ด้านข้างของกล่องนะครับ ก็จะเป็นที่ต่อไฟจากอะแดปเตอร์นะครับ สิบสอง โวลต์เข้ามาที่นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นสวิตช์สำหรับปิดเปิดนะครับ ส่วนด้านบนกล่องนะครับ ก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับสำหรับรับเสียงแล้วนำมาประมวลผลและแสดงผลที่ เซเว่น segment นะครับ ครับ ต่อจากไมโครโฟนนะครับ เราก็จะมาดูภายในกล่องกันนะครับ นี่ก็จะเป็นวงจรทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่วนที่เชื่อมต่อไปกับ เซเว่น segment นะครับครับ เรามาดูการทำงานของเครื่องกันเลยนะครับ เริ่มจากเสียบอะแดปเตอร์นะครับหน้าข้างนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็วางแหล่งกำเนิดเสียงนะครับ ห่างจากไมโครโฟนนะครับ หนึ่งฟุตนะครับ เครื่องก็จะแสดงผลนะครับ นี่คือค่าที่ใกล้เคียงกับจากเครื่องมาตรฐานนะครับ ที่หนึ่งฟุตเช่นเดียวกันครับครับ ก็ขอจบการนำเสนอในส่วนของการทดสอบเท่านี้นะครับ
ครับ เรามาดูในส่วนของเอกสารประกอบโครงงานกันครับ ในการติดต่อสื่อสารชีวิตประจำวันของเรานั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้การพูดท่าทางและการเขียน ในการส่งออกไปให้ผู้รับได้รู้ว่าเราต้องการอะไร หรืออยากจะแสดงความรู้สึกอย่างไรนะครับ การพูดจึงเป็นการสื่อสารพื้นฐาน โดยใช้เสียงในการสื่อสารกันนะครับ เสียงที่เราได้รับฟังจากที่ต่างๆนั้น เช่น เสียงเพลง เสียงคนพูด หรือเสียงเครื่องจักรนะครับ ถ้าเกิดว่าได้รับเสียงที่ดังมากๆนะครับ หูของเราก็จะหนวกได้นะครับ ไม่สามารถรับหรือได้ยินเสียงอีกต่อไปครับ ดังนั้นจึงต้องหลีกเลี่ยงเสียงที่เป็นอันตรายต่อหูนะครับ จากการทดสอบครับ สรุปว่าโครงงานนี้สามารถวัดระดับค่าเสียงได้ใกล้เคียงกับเครื่องมาตรฐานนะครับ โดยค่าความผิดพลาดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และค่าความผิดพลาดต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากภาคขยายที่ใช้ในโครงงานนี้ไม่สามารถตอบสนองความถี่เสียงที่เกิน เจ็ดสิบห้า เดซิเบลได้ จึงไม่สามารถวัดค่าอื่นได้ครับ เครื่องวัดระดับเสียงนี้นะครับ จะทำให้รู้ว่าพื้นที่ที่เราอยู่ในขณะนี้มีเสียงดังมากหรือน้อย และเป็นอันตรายต่อหูของเราหรือไม่ โดยใช้ไมโครโฟนในการตรวจจับเสียง และนำเสียงที่ได้มาแสดงผลที่ เซเว่น Segment โดยใช้ภาษา วี เอช ดี แอล ในการเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุม ไอ ซี เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง ที่เป็นตัวประมวลผลนะครับ เมื่อมีเสียงไมโครโฟนนะครับเข้ามานะครับ จะทำการเปลี่ยนสัญญาณเสียงเป็นสัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับ จากนั้นนำสัญญาณที่ได้ไปขยายครับ เพราะสัญญาณที่ได้มายังมีค่าน้อยครับ จึงต้องขยายสัญญาณให้มากพอ และเมื่อผ่านภาคขยายมาแล้วก็จะทำการแยกสัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับออกจากสัญญาณไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ และนำไปเปลี่ยนสัญญาณกระแสสลับที่ได้นะครับ เป็นอนาล็อก เมื่อได้สัญญาณอนาล็อกมาก็ทำการเปลี่ยนเป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับ โดยประกอบไปด้วย เจ็ด ภาคคือ หนึ่ง ภาคจ่ายไฟครับ สอง ภาคกำเนิดสัญญาณนาฬิกา สาม ภาคการรับเสียงและขยายของไมโครโฟน สี่ ภาคการขยายที่สอง ห้า ภาคการเปลี่ยนอนาล็อกเป็นดิจิตอลนะครับ หก ภาคประมวลผล และก็ เจ็ด ภาคแสดงผลนะครับ รูปนี้ครับก็เป็นรูปบล็อกไดอะแกรมของการทำงานเครื่องวัดระดับเสียงครับ รูปนี้ก็จะเป็นในส่วนของวงจรทั้งหมดของเครื่องวัดระดับเสียงครับ และเป็นวงจรภายในกล่องครับ จะเป็นรูปของการวางอุปกรณ์บนบอร์ดหลักนะครับ และเป็นการนี่ก็เป็นลายทองแดงของวงจรหลักแบบเนกาทีฟนี่เป็นการวางอุปกรณ์บนส่วนแสดงผลนะครับ เซเว่น segment นะครับ และลายทองแดงของส่วนแสดงผลแบบเนกาทีฟครับ ครับ รูปที่แปดนะครับ วงจรภาคขยายไฟ ภาคจ่ายไฟนะครับ ครับ ภาคนี้ครับเป็นวงจรจ่ายไฟโดยจะรับไฟตรงนะครับ จากอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ เข้าที่แจ็ค ดี ซี นะครับ จากนั้นจะไปที่คาปาซิเตอร์นะครับ เพื่อกรองแรงดันให้เรียบขึ้นนะครับ เมื่อได้แรงดันที่เรียบพอสมควรแล้ว จะนำแรงดันไปที่ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์เก้า นะครับ ซึ่งจะทำการเลี้ยงให้กับวงจร Sound Pressure Level นะครับ และส่งต่อไปที่ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า ซึ่งจะทำการเลี้ยงให้กับวงจรที่เหลือนะครับ ต่อมาเป็นรูปของวงจรภาคขยาย ภาคผลิตสัญญาณนาฬิกานะครับ ครับ ภาคนี้เป็นภาคที่กำเนิดสัญญาณนาฬิกาโดยจะใช้ ไอ ซี ซี ดี สี่ศูนย์หกศูนย์ ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวสร้างสัญญาณนาฬิกาโดยใช้คริสตัลค่าความถี่ สามสิบสองจุดเจ็ดหกแปด กิโลเฮิรตซ์ โดยจะเข้าไปที่ ซี ดี ไอ ซี ซี ดี สี่ศูนย์หกศูนย์ เพื่อหารความถี่ให้ได้สัญญาณนาฬิกาความถี่ สองเฮิรตซ์ และก็ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นะครับ โดยนำความถี่ สอง เฮิรตซ์ ที่ได้ออกมาจากขา สาม จ่ายให้ ไอ ซี เอ ดี ซี ศูนย์แปดศูนย์สี่ และความถี่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ที่ขา หก จ่ายให้ ไอ ซี เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง ส่วนขา แปด และขา สิบสอง นั้นเป็นกาวนะครับ ขา ห้า เป็นไฟบวก ห้า โวลต์ครับ รูปต่อมาก็จะเป็นวงจร Sound Pressure Level ในภาครับและการขยายของไมโครโฟนครับ ในภาคนี้ครับ เป็นการรับเสียงมาคาที่ไมโครโฟนแล้วก็จะทำการขยายโดยใช้ทรานซิสเตอร์เป็นตัวขยายสัญญาณนะครับ ต่อมาเป็นรูปวงจร Sound Pressure Level ในส่วนของภาคขยายที่สองครับ ภาคนี้นะครับจะขยายสัญญาณโดยการใช้ทรานซิสเตอร์นะครับ เป็นแบบดาร์ลิงตัน เพื่อจะได้ขยายขยายกระแสที่สูงนะครับ จากนั้นจะนำสัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับแยกออกจากไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ โดยนำตัวเก็บประจุต่อทางเอาต์พุต เพราะว่าตัวเก็บประจุจะกันองค์ประกอบกระแสตรงไม่ให้ผ่านไป แต่จะยอมให้องค์ประกอบกระแสสลับผ่านไปนะครับ แล้วเมื่อได้สัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับออกมาแล้วจะทำการเปลี่ยนจากไฟฟ้ากระแสสลับเป็นกระแสตรงโดยใช้ไดโอดในการแปลงครับ ก็จะได้ไฟฟ้ากระแสตรงที่สามารถเพิ่มลดความดังของเสียงได้ รูปต่อมาเป็นรูปวงจรที่แปลงสัญญาณอนาล็อกเป็นดิจิตอลนะครับ ภาคนี้นะครับทำการแปลงแรงดันไฟที่ได้จากวงจร Sound Pressure Level ซึ่งรับเข้ามาที่ขา หก ของ ไอ ซี มาแปลงสัญญาณเป็นดิจิตอล แปด บิตนะครับ โดยส่งออกที่ขา สิบแปด ถึง สิบเอ็ด ตามลำดับจากมากไปหาน้อยนะครับ โดยมีขา สาม นั้นเป็นตัวควบคุมการเขียนข้อมูลลงใน เอ ดี ซี ศูนย์แปดศูนย์สี่ นะครับ โดยรับสัญญาณควบคุมมาจาก ซี ดี สี่ศูนย์หกศูนย์ แล้วที่ขา เก้า เป็นขาแรงดันอ้างอิงโดยรับมาจาก วี อาร์ หนึ่ง นะครับ ซึ่งจะจ่ายไฟคงที่ออกมาประมาณ สองจุดห้า โวลต์ เพื่อให้ เอ ดี ซี ศูนย์แปดศูนย์สี่ ใช้เป็นแรงดันอ้างอิงครับ รูปต่อมาเป็นรูปของวงจรภาคประมวลผลนะครับ ภาคนี้จะใช้ ไอ ซี เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง เป็นตัวควบคุม โดยเริ่มที่ขา สามสิบสาม ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบสอง เป็นตัวรับค่าสัญญาณ Input จาก ไอ ซี เอ ดี ซี ศูนย์แปดศูนย์สี่ เข้ามาทำฟังก์ชันเพื่อแปลงจากแรงดันดิจิตอล แปด บิต ทำเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ และนำเลขจำนวนเต็มนี้มาแปลงเป็นเลขฐานสอง เพื่อที่จะนำไปขับออกที่ เซเว่น Segment โดยใช้ขา สามสิบสาม สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ เป็นตัวควบคุมหลัก A ถึง G นะครับ ของ เซเว่น Segment มีขา หนึ่ง สอง สี่ เป็นตัวควบคุม Common ที่ขา ห้า นั้นจะเป็นตัวรับสัญญาณนาฬิกา หนึ่งพันยี่สิบสี่ เฮิรตซ์ จาก ไอ ซี ซี ดี สี่ศูนย์หกศูนย์ เพื่อตัวควบคุมการติดดับของ Common นะครับ มีขา ยี่สิบเอ็ด สามสิบสอง สี่สิบเอ็ด เป็นขาไฟบวก และขา สิบ ยี่สิบสาม สามสิบเอ็ด เป็นกราวครับ ต่อมาเป็นรูปของวงจรภาคแสดงผลนะครับ ภาคนี้นะครับ จะต่อใช้งาน Common ที่ ดิจิต สอง นะครับ สาม สี่ เท่านั้นนะครับ โดย หนึ่ง จะไม่ต่อใช้งาน โดยใช้ขา หนึ่ง สอง สาม เป็นตัวควบคุม Common ส่วน A B C D E F และ G นั้นจะใช้ขา สามสิบสาม สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ เป็นตัวควบคุมนะครับ ตามลำดับ ต่อมาเป็นส่วนของรายการอุปกรณ์ที่ใช้ในโครงงานครับครับ จากการทดสอบเครื่องวัดระดับเสียงนะครับ ที่สร้างคืนนี้สามารถทำงานได้ตามที่ออกแบบนะครับ ถ้าหากว่าเครื่องทำงานอยู่จะมีตัวเลขแสดงที่ เซเว่น Segment อยู่เสมอนะครับ ดังรูปครับ และนี่เป็นรูปการทดสอบครับ ที่ระยะ หนึ่ง ฟุต เมื่อเทียบกับเครื่องมาตรฐานที่ ห้าสิบสาม เดซิเบล และ หกสิบ เดซิเบล เจ็ดสิบ เดซิเบล และก็ เจ็ดสิบห้า เดซิเบล ครับ นี่ก็เป็นตารางการวัดทดสอบจากเครื่องมาตรฐานกับเครื่องที่สร้างขึ้นครับ จากการทดสอบนะครับ สรุปว่าโครงงานนี้สามารถวัดค่าระดับเสียงได้ใกล้เคียงกับเครื่องมาตรฐานนะครับ สามารถขยายสัญญาณได้นะครับ และสามารถแปลงค่าจากสัญญาณอนาล็อกไปเป็นดิจิตอลได้ สามารถแปลงค่าดิจิตอลไปเป็นตัวเลขได้ครับ ค่าความผิดพลาดสูงสุดที่ หนึ่งจุดแปด ค่าความผิดพลาดต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า และเนื่องจากไมโครโฟนที่ใช้ในโครงงานไม่สามารถตอบสนองความถี่เสียงที่เกิน เจ็ดสิบห้า เดซิเบล ได้จึงไม่สามารถวัดค่าอื่นได้ครับ และเป็นส่วนของอภิปราย และก็กิจกรรมประกาศ แล้วก็อ้างอิงครับ และในส่วนของประวัติผู้จัดทำครับภาพผนวกนะครับก็จะมีโค้ดโปรแกรมแล้วก็การต่อใช้งานของขาครับ แล้วก็จะมีรูปนะครับของตัวเครื่อง ด้านหน้าเครื่องนะครับ ด้านข้างครับ และสุดท้ายก็ด้านบนของเครื่องครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ